นี่คือช่วงระหว่างรอลงสนามค่ะ น้องณเดชน์เนี่ยหน้าตาหล่อเหลาเอาการเลยนะวันนี้ผมยาวเชียวพี่ยักษ์ เดี๋ยวเราไปดูโมเมนต์ตอนลงสนามกันค่ะ
คูกิมิยาและมาริโอเมาเล
นี่
ในวันนี้นะคะเป็นการรวมตัวของนักฟุตบอลชายที่ห่ล่อที่สุดในประเทศไทย
นี
ทั้งทีมสีน้ำเงินและทีมสีแดง โดยเฉพาะพี่แบร์ของเราค่ะ มาในหมายเลขที่ 17 เป็นเบอร์วันเกิดของเขานั่นเอง
พงศธรเพิ่มพานิชครับ
แล้วหมายเลขที่ 17 ก็ลงชื่อว่าพี่ยักษ์ พี่ยักษ์สู้ๆนะคะ
เกม กัปตันเกรซเขา
เชียร์สุดใจ
เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะนี่
เอาหน่อยเราคือคนแรกในการยิงลูกโทษญาญ่ามีอะไรจะพูดบ้างคะ
ตื่นเต้นกว่าขึ้นโชว์คือมาเตะบอลค่ะ
โอเคพร้อมนะครับพร้อมนะ
เราต้องสู้เราต้องสู้
ไม่ค่อยพร้อมแต่จะพยายามอย่างสุดค่ะ เพราะว่าขอเขามาทุกปีอยากเตะมาก
พี่แอนให้พี่แอนให้กำลังใจหน่อยไหม
ได้เลยฮะได้เลย
คนนี้เขา100%อยู่แล้วกำลังใจเขาเยอะ แล้วก็ดูชุดพร้อมรองเท้าพร้อมถุงเท้าพร้อม
เฮ้ยจริงด้วยอะรองเท้าอะไรเนี่ย
สุดๆสุดๆตรงนี้โอเค
สู้ๆค่ะซิ
โห
ประจำที่เลยฮะประจำจุดเลยฮะ
ประจำที่เลย
ไปเ
ยาย่า
ค่ะ
ลย
มาแล้วฮะ เริ่มต้นด้วย การยิงลูกโทษนะฮะ
เชิญคุณลีน่าและคุณหมิวที่ประตูเลยค่ะ
จากยาย่านะครับ
โอ้ยน่ารักค่ะเขาวิ่งเป็นคู่ทำท่าเดียวกันด้วย เอาแล้ว
เอาแล้วนะครับทุกคนครับ มาแล้ว เอาแล้วทุกคนฮะขอเสียงเชียร์กับญาญ่าหน่อยแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยณเดชน์เขาให้กำลังใจ
และ ลีน่ากับหมิวจะรักษาประตูได้ไหมนะครับเป็นผลต่อคะแนนนะครับ นับเป็นคะแนนนะครับ
โอเค เฮ้ยยังเฮ้ยต้อง
ยังไง ยังไง ยังไง
ยายะต้องไป
เอาแล้ว
ไอ้จ้า
ว้า นิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียว
นิดเดียว
นิดเดียวเท่านั้น
นิดเดียวเท่านั้น
โอเคไป
ไม่ให้เหรอ มันเฉียดไปนิดเดียว
โอเคค่ะพี่ยักษ์หมายเลข17นะคะ
ครับ เอาละฮะลุ้นเลยนะครับ
พี่แอนคะ
โอ้ย
I don't need batteries to play ฉันมีเธอคนนี้ข้างๆกัน
และนี่คือความประทับใจส่งท้ายกับ 55 ปี Channel 3 The Legacy Celebration Show
เป็นโชว์อลังการนะคะจากณเดชน์คูกิมิยะ ญาญ่าอุรัสยา